มาตอบข้อสอบภาษาอังกฤษยากๆ ยาวๆ ให้ง่ายขึ้นสั้นขึ้น แล้วก็ตอบถูกล้านเปอร์เซ็นต์กับครูพี่ทาม์ยกันครับสำหรับข้อนี้เนี่ยเป็นข้อสอบ SAT นะฮะข้อสอบ SAT ที่หลายคนบอกว่าโอ้โหยากมากๆ แล้วมันก็ยาวมากๆ รู้จะทำยังไงดี ไม่รู้ว่าตัวไหนเนี่ยจะเป็นตัวเลือกที่ถูกต้อง วันนี้มีเทคนิคพิเศษมาบอกครับ แล้วก็แน่นอนว่าทำข้อสอบเนี่ยได้คะแนนชัวร์ๆสำหรับข้อนี้อ่ะแล้วเรามาดูในโจทย์กันเลยเห็นมาดูยาวเต็มไปหมดนะฮะอย่าเพิ่งท้อครับ ในกรณีแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่า one of the few African American global explorers during the uh, during the turn of the twentieth century dot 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 อ่ะก็ว่าไป ทีนี้คำถามเขาบอกว่า which choice completes the text so that it conforms to the conventions of standard English นะก็คือประมาณว่า choice ไหนต่างต่อไปนี้เนี่ยนะครับเอาไปเติมในตัวโจทย์เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้อยู่ในรูปของมาตรฐานภาษาอังกฤษนะครับที่สมบูรณ์นั่นเองอ่ะพูดแบบง่ายๆนะครับ ทีนี้ลักษณะแบบนี้เนี่ยดูจาก choice เป็นกลุ่มตระกูลคล้ายๆกันไปหมดเลยเห็นไหมครับ อย่าง A เขาบอกว่า Matthew Henson Uh, Matthew Henson made several treks across uh, Greenland between eighteen ninety-one and uh, ninety-nine นะครับอ่ะข้อ B บอกว่า eighteen ninety-one and ninety-nine were the years between which Matthew Henson made several treks across Greenland แค่นี้หลายคนก็งงละเพราะว่าจริงๆ A กับ B เนี่ยก็คือความหมายบริบทเอาจริงๆเหมือนกันเลย เพราะ A เนี่ยบอกว่า Matthew Henson เนี่ยนะครับก็เหมือนแบบเอ่อ made several treks treks ก็คืออารมณ์เหมือนแบบเดินทางอ่าการเดินทางช้าๆเรื่อยๆเปื่อยๆอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆ ก็คือเหมือนแบบประมาณว่าก็ได้มีการเดินทางหลายครั้งเลยนะฮะตลอดทั่วทั้งเกาะกรีนแลนด์ในช่วงปี หนึ่งแปดเก้าหนึ่งอ่าแล้วก็ปี หนึ่งเก้าศูนย์เก้า ข้อ B บอก หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง และ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า เนี่ย were the years ก็คือปีในช่วงระหว่างที่ Matthew Henson เนี่ยนะครับได้เหมือนแบบก่อเหมือนแบบได้ได้เดินทางนะพูดง่ายๆนะได้เดินทางทั่วทั้งเกาะกรีนแลนด์ ข้อ C บอก Greenland was where Matthew Henson made several treks between uh, eighteen ninety-one and ninety-nine อ่ะเห็นปะลักษณะคล้ายกันอีกแล้ว อันนี้ก็แค่เหมือนแบบเปลี่ยนมาเป็น Greenland เนี่ยนะฮะก็คือสถานที่ที่ Matthew Matthew Henson เนี่ยนะครับได้เดินทางนะครับไปทั่วๆเลยนะครับระหว่างปี หนึ่งแปดเก้าแปดเอ่อโทษทีนะหนึ่งปี หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง แล้วก็ปี หนึ่งเก้าศูนย์เก้า แล้วก็ข้อ D บอก several treks นะการเดินทางจำนวนมากจำนวนหลายครั้งนะฮะทั่วทั้งเกาะกรีนแลนด์เนี่ยนะฮะ were made by Matthew Henson between eighteen ninety-one and ninety-nine นะก็เอ่อได้เหมือนแบบถูกสร้างขึ้นได้ถูกทำขึ้นนะฮะได้ถูกเดินทางขึ้นโดย Matthew Henson นะครับในระหว่างปี หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง แล้วก็ปี หนึ่งเก้าศูนย์เก้า ซึ่งลักษณะแบบนี้หลายคนงงมันก็คืออันเดิมอะสลับไปสลับมาแต่สิ่งที่เขาเอ่อให้จุดสนใจเนี่ยหรือว่าจุดสำคัญของแต่ละ choice เนี่ยต่างกัน เพราะ choice A เนี่ยมันคือสนใจที่คนเห็นไหมสนใจที่ Matthew Henson นะว่าเป็นคนเดินทางว่าได้เหมือนแบบเดินทางจำนวนมากทั่วเกาะกรีนแลนด์ B เนี่ยเขา concentrate ที่ปีเห็นไหมปีในการเดินทาง หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง และ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะเพราะว่ามันขึ้นต้นประโยคเลย C เขาบอกให้ความสนใจที่ไหนสถานที่ครับกรีนแลนด์เพราะกรีนแลนด์เนี่ยโผล่ขึ้นมาก่อนอันดับแรก และสุดท้ายเขาพูดถึงเลยเอ่ย several treks นะพูดถึงการจำนวนเเดินทางจำนวนมากนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย A B C D เนี่ยจุดเน้นต่างกัน จุดแรกเน้นคน จุด สอง เน้นปี จุด สาม เน้นสถานที่และจุด สี่ เน้นการเดินทางจำนวนมาก เอาละก็ไปดูโจทย์ครับเขาบอกว่า one of the few African American global explorers หนึ่งในนักสำรวจนักเดินทางทั่วโลกชาวอเมริกันแอฟริกัน concentrate ที่ใครครับ คนไง ถูกต้องป่ะ เจอคนปุ๊บเนี่ยนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่าหนึ่งในนักเดินทางทั่วโลกเลยที่เป็นชาวอเมริกันแอฟริกันเนี่ย during ในช่วง the turn of twentieth century ในช่วงที่จะเหมือนแบบเปลี่ยนก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบ เนี่ยเขาเน้นคนเพราะเน้นคนปุ๊บตอบ choice A เอาจริงๆเนี่ยนะฮะถ้าทำบ่อยๆ แม่นๆเนี่ยเเห็นปุ๊บมันสามารถตอบได้ใน สิบ วิเนี่ยก็ทำได้เพราะว่าอ่านโจทย์มันยาวมาหน่อยก็ขยายเป็นสัก สิบ วิ แต่ว่าอ่านโดยภาพรวมเนี่ยเห็นปุ๊บมันก็รู้เลยว่าอ๋อเขาต้องการ concentrate ที่ experts experts เป็นคนเพราะเนี่ย choice A B C D ถึงแม้ว่าจะเป็นลักษณะเดียวกันแล้วก็เห็นแล้วก็ตอบได้ชัดเจนทันทีก็คือ choice A นั่นเองเพราะว่าเป็นคนก็คือ Matthew Henson เห็นไหมครับว่าข้อสอบเนี่ยมันมีเทคนิคมันมีหลักการมันมีวิธีในการให้ทำเนี่ยนะครับเอ่อไม่ได้ยากมากนะแต่ว่าเราอาจจะต้องแม่นแล้วก็มีรูปแบบที่ต้องเข้าใจมันจริง ๆ และแน่นอนว่าอันนี้เนี่ยเป็นข้อสอบที่หยิบเอามาจากเป็น official ของเขาเลยนะครับเพื่อที่จะเอาลองมาดูซิว่าเรามีเทคนิคการทำข้อสอบประเภทนี้ได้อย่างไรบ้าง และที่สำคัญข้อสอบ SAT จะช่วยทำให้เราเข้ามหาวิทยาลัยได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆในหลากหลายคณะด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หวังว่าในเทคนิคตรงนี้จะสามารถเป็นประโยชน์และเอาจริงๆเอาไป adapt ใช้ในการทำข้อสอบภาษาอังกฤษในส่วนอื่นๆนะก็คือสอบภาษาอังกฤษแบบอื่นได้เป็นอย่างดีอีกด้วย และสามารถตอบได้ภายใน สิบ วิแน่นอนครับ